เคยมี หลายๆคน inbox มาหาผมนะครับว่าผมอยากเปิดร้านกันดั้มครับพี่ผมจะต้องลงทุนเท่าไหร่นะวันนี้ ผมมีคำตอบให้ละกันว่าถ้าคุณอยากจะเปิดร้านกันดั้ม คุณควรจะลงทุนเท่าไหร่ดีนะ
기 내게 나타나준 너. 난 아무 말도 할 수가 없었지.
คือถ้าจะพูดถึงร้าน welovegundam นะจะต้องย้อนไปก็ประมาณสัก7ปีที่แล้วนะ เมื่อ7ปีที่แล้วนะผมยังเป็นพนักงานบริษัทคนหนึ่งเหมือนกันก่อนที่ผมจะเปิดร้าน welovegundam นะ ผมเป็นคนที่ไม่ได้มีเงินลงทุนอะไรมากนะตอนนั้นนะผมเปิดร้าน welovegundam นะผมใช้เงินลงทุนแค่ 20,000 บาทเท่านั้นนะ พูดไปแล้ว พี่ๆเพื่อนๆหลายๆคนฟังแล้วอาจจะงงว่าเฮ้ย มันเป็นไม่ได้เหรอแค่เงิน 20,000 บาทในการที่เราอยากจะเปิดร้านขายกันดั้มเพราะผมไปดูตามอินเทอร์เน็ตนะในกระทู้ตามพันทิปหรืออะไรอย่างนี้ก็ตามนะ เขาส่วนใหญ่เขาจะบอกว่า คนที่จะเปิดร้านขายกันดั้มได้จะต้องมีทุนหนาๆต้องมีอะไร คือต้องเรียกว่าต้องเป็นเสี่ยในระดับหนึ่งเลยอะคุณถึงจะเปิดร้านขายกันดั้มได้อะวันนี้ผมมาบอกพวกพี่ๆเพื่อนๆกันว่ามันไม่ใช่อย่างที่พี่ๆเพื่อนๆคิดเลยแล้วกันนะ เงินลงทุน 20,000 บาทผม เอาไปทำยังไงบ้างเดี๋ยวผมจะค่อยๆพูดให้ฟังทีละช็อตเลยกันตอนแรกที่ผมลงทุนครั้งแรกไม่ได้เยอะเพราะว่า 1ผมคิดว่าตอนแรกผมจะทำร้านกันดั้มผมจะบอกเลยว่า ผมไม่เคยรู้จักกันพลามาก่อนเลยย้อนหลังไปประมาณสัก7ปีก่อนหน้านะครับผมไม่เคยรู้จักกันพลามาก่อนเลยผมก็เป็นแค่คนคนหนึ่งนะที่อยากที่จะมีรายได้เพิ่มจากงานประจำนะซึ่งผมจะบอกว่าตอนที่ผมทำร้านกันดั้มครั้งแรกอ่ะผมก็ทำการสำรวจตลาดก่อนนะก่อนที่ผมจะซื้อกันพลาผมทำการสำรวจตลาดผมทำยังไง ผมทำในการที่ว่าผมไปเปิดดูเว็บไซต์หลายๆเว็บไซต์นะ ว่าปัจจุบันเนี่ย กันดั้มที่เขาขายกันอยู่ในตลาดเนี่ยเขาขายกันอยู่ที่ราคาเท่าไหร่นะราคาขายนะแล้วก็ไป ถามตามร้านต่างๆนานาเลยที่เขาขายบอกว่าเขาขายส่งอย่างเงี้ย เราก็ไปดูนะว่าร้านพวกนี้เขาขายจากนั้นผมก็เอามาจดเป็นกระดานเลย list มานะ ทำการบ้านนะไปหาข้อมูลมาผมจำได้ว่าตอนนั้นผมหาประมาณสักน่าจะไม่ต่ำกว่า10 ล้านนะที่เอามาทำ checklist นะ จนปรากฏว่ายังไงไหมผม ได้ แนวทางในการซื้อกันพลามาขายมันมีอยู่2แนวทาง แนวทางแรกนะก็คือ เราซื้อ กับร้านค้าที่ ขาย กันพลามาก่อนคือเราไปซื้อส่งจากเขามาแหละแล้วเราก็มาขายตอนแรกๆผมก็ทำแบบนี้นะ แต่ด้วยความที่ว่า พอเราทำไปปุ๊บแล้วปรากฏว่าประมาณเดือนแรกรู้สึกว่า ผมทำมาผมได้กำไรประมาณถ้าผมจำไม่ผิดนะ 2,300 บาทแค่นั้นเองนะกำไรในการขายกันดั้มเดือนแรกนะซึ่งถามว่ามันเยอะไหมอ่ะ ไม่เยอะเลยนะผมลงทุนไป 20,000 บาทผมซื้อกันพลามาขายได้กำไรมา 2,300 บาทนะในสมองผมตอนนั้นผมก็คิดนะว่าเอ๊ะแล้วทำยังไงอ่ะเราถึงจะได้กำไรเยอะๆนะผมก็เริ่มเปลี่ยนไปหาช่องทางการซื้อ ที่มันถูกนะครับถูกลงนะอยากได้ต้นทุนที่มันถูกคือราคาขายเราได้อะนะแต่เราอยากได้ต้นทุนซื้อมาถูกผมก็เริ่ม ไปสืบหาช่องทางการซื้อจากประเทศจีนนะที่เอามาขายนะตอนสมัยแรกๆเลยนะ ปรากฏว่าไงรู้ป่ะ ผมทำการซื้อขายกับประเทศจีนอยู่ประมาณสัก ถ้าผมจำไม่ผิดรู้สึกจะประมาณ5หรือ6เดือนนะ จากเงินลงทุนผมที่เคยลงทุนอยู่ประมาณ 20,000 ผมเก็บเงิน ในการขายกันพลาเนี่ยกำไรที่ได้ผมไม่เคยเอาออกไปใช้ในชีวิตประจำวันเลยแม้แต่ นิดเดียว ผมก็ยังทำงานประจำอยู่ผมเอาเงินเดือน ที่ผมทำงานประจำอยู่ใช้ปกติส่วนเงินที่ผมขายกันพลาได้ก็ เก็บไว้สำหรับการเติบโตของร้านนะปรากฏว่าผ่านไป6เดือน มันมีอยู่วันหนึ่ง เหตุการณ์มันก็เกิดขึ้นว่า ผมสั่งสินค้าจีนไปนะ pre-order สมัยก่อนเขาใช้ระบบว่าเรียกง่ายๆว่าระบบ pre-order นะ ผมสั่งสินค้าจากประเทศจีนไป สมัยก่อนถ้าเราจะ pre-order สินค้าจากประเทศจีนนะเราต้องใช้เวลาประมาณ 10-15 วันเราถึงจะได้สินค้า กลับเข้ามาที่ประเทศไทยใช่ป่ะแต่ปรากฏว่าไงรู้ป่ะ เมื่อผมเริ่มสั่งซื้อสินค้าไปเพิ่มขึ้นเรื่อยๆจาก เดือนละ 20,000 30,000 40,000 ไปค่อยๆเพิ่มไปจนลูกค้าฐานลูกค้าผมเริ่มมากขึ้นนะจนกระทั่ง ผมออเดอร์สินค้าจากประเทศจีนไปเกือบประมาณ 200,000 บาทนะ ปรากฏว่ายังไงรู้ป่ะ ผมก็เจอเคสประสบการณ์ ในชีวิตที่แบบว่าเลวร้ายที่สุดเลยก็คือ ผมสั่งของจากประเทศจีนไปนะครับร้านค้าจีนนะ ผมสั่งของไป 200,000 ปรากฏว่าผมโดนบริษัทชิปปิ้งโกงนะครับผมโดนบริษัทชิปปิ้งโกง ซึ่ง การโดนโกงผมเนี่ยมันเป็นลักษณะที่ว่าผมจำเป็นที่จะต้องจ่ายค่าขนส่งเขา ปรากฏว่าไงไหมเขาเรียกผมสั่งซื้อของ 200,000 บาทนะครับผมโดนเรียกค่า ขนส่งนะเป็นจำนวนเงินก็คือเรียกง่ายๆว่า 60,000 กว่าบาท ถ้าผมจำไม่ผิดรู้สึกจะมาประมาณ 60,000 เนี่ยแหละ ซึ่งผมว่าโอ้โหมันเป็นค่าใช้จ่ายที่ค่อนข้างที่จะสูงมากเลยแต่ ถามว่าเราต้องจ่ายไหม เราต้องจ่ายแน่นอนทำไมถึงต้องเราจะไม่จ่ายได้ไง ทางชิปปิ้ง ต้องใช้คำว่าเขาโกงแบบคือหน้าด้านๆมากเลยคือ ถ้าคุณไม่ยอมจ่ายเงิน 60,000 ฉันไม่เอาของของคุณมูลค่า 200,000 ของคุณเอากลับเข้าประเทศนะ เพื่อเอาของมาให้เราเป็นพี่ๆกับเพื่อนๆโดนด้วยเคสเนี่ย คิดว่าจะทำยังไง ก็ต้องรับไว้ ยอมแบกรับชะตากรรมนะซึ่งผมจำได้ว่าตอนนั้นนะผมนำเข้าจาก ชิปปิ้ง นะ สั่งซื้อจากจีนมาเพื่อเอามาขาย ผมโดนโกงไป ด้วยยอดเงินที่มันเยอะมากขนาดนั้นเพราะอะไรเขาบอกว่าชิปปิ้งทางจีนจะใช้ น้ำหนักใช่ป่ะน้ำหนักในการแพ็คสั่งสินค้าจากจีนปัญหาที่ได้รับมาก็คือ 1. กล่องบี้มาก 2. เมื่อเราอยากจะป้องกันว่าไม่ให้กล่องเราบี้ไม่อยากให้กล่องเรากระทบกระเทือนปรากฏว่าไง เขาเอาไม้ลังขนาดที่มันมีน้ำหนักมากๆตีลังแพ็คใส่ไป เรียบร้อยเลยปรากฏว่า สินค้าเรา1คิวที่เราส่งมารวมด้วยน้ำหนักลังเรียกค่าขนส่งเราเรียกว่า จุกเลยแล้วกันซึ่งตัวผมก็ไม่มั่นใจนะว่าเคสเนี่ยคือชิปปิ้งโกงผมด้วยลักษณะว่าเพิ่งจะมาตีลังไม้ที่ประเทศไทยหรือว่าตีมาตั้งแต่จีนแล้วซึ่งผมมองมันเป็นไปไม่ได้ ก็คือนี่เป็นประสบการณ์เลยจนทำให้วันนั้นน่ะ welovegundam มาขายของนะจากที่มีเงินกำไรนะอยู่ประมาณ 50,000 กว่าบาทนะ คือสะสมนะตั้งแต่เดือน 1 เดือน 2 เดือน 3 เดือน 4 เดือน 5 เดือน 6เนี่ยมีเงินกำไรสะสมอยู่ประมาณ 50,000 กว่าบาท ปรากฏว่าไอ้ยอดเงินที่โดนเขาเรียกเก็บค่าขนส่งมา ก็ประมาณ60,000 กว่าบาทเหมือนกัน เท่ากับว่าผมทำงานฟรีเลยต้องบอกว่าผมทำงานฟรีเลยนะ6 เดือนที่ผมเปิดร้าน welovegundam มา ผมได้กำไรจากการขายกันพลานะ เป็นเงิน0 บาทเลยอะ วันนั้นผมคิดเลยว่าเฮ้ย เราจะขายกันพลาต่อไปดีหรือเปล่าหรือว่าเราจะเลิกดีอะไรเงี้ยนะมันก็เลย เป็นจุดเปลี่ยนของร้าน Welovegundam ซึ่งมันเปลี่ยนไปยังไงนะเดี๋ยวผม จะเอาไว้เล่าให้ฟังในคลิปหน้าแล้วกันว่า ทำไม Welovegundam ถึงเลิกซื้อสินค้าจากประเทศจีนแล้วเรา ปรับปรุงร้านไปทำอะไรแบบไหนจนมี We Love Gundam ในปัจจุบันนี้แล้วกันนะก็ฝากพี่ๆเพื่อนๆแล้วกันนะ กดติดตามนะแล้วก็ติดตามตอนหน้านะว่าผมจะมา พูดให้ฟังอีกทีว่า ผมมีการปรับเปลี่ยนร้านไปเป็นในรูปแบบไหนนะเพื่อให้มี We Love Gundam ทุกวันนี้แล้วกันนะ สำหรับพี่ๆเพื่อนๆคนไหนนะที่ชอบคลิปนี้แล้วกันนะผมรบกวนกดไลค์กดแชร์ให้ผมหน่อยแล้วกันนะครับแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้ Welovegundam Official ด้วยครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะ แล้วผมจะเอาเรื่องราวดีมาตอนต่อไปตามดูแล้วกันนะครับผมครับขอบคุณนะครับผม